ครับ ก็ตามที่คณะกรรมการปปช.นะครับ ได้ส่งรายงานการไต่สวนคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว กรณีที่กล่าวหา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่าปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา 123/1 ไปยังอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณานั้น อัยการสูงสุดได้ตั้งคณะทำงาน ซึ่งมีนายวุฒิพงศ์วิบูลย์วงศ์รองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงาน คณะทำงานมีความเห็นว่ายังมีข้อไม่สมบูรณ์พอที่จะดำเนินคดีตามข้อกล่าวหา และเสนอความเห็นต่ออัยการสูงสุด ซึ่งอัยการสูงสุดได้พิจารณาแล้ว เห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ สรุปได้ดังนี้ 1. ประเด็นเรื่องโครงการรับจำนำข้าว เมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่าโครงการรับจำนำข้าวดังกล่าวเป็นโครงการของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้เป็นนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 178 บัญญัติให้ในการบริหารราชการแผ่นดิน รัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาด้วย ดังนั้นจึงควรรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้ความชัดว่า นายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการที่จะยับยั้งโครงการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาแล้วหรือไม่ 2. ประเด็นเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ควรทำการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานให้สิ้นกระแสความว่า ภายหลังจากที่โครงการรับจำนำข้าวเคยถูกท้วงติงจากคณะกรรมการปปช.และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแล้ว ผู้ถูกกล่าวหาได้ดำเนินการตรวจสอบและป้องกันการทุจริตหรือไม่อย่างไร ผลการตรวจสอบเป็นอย่างไร 3. ประเด็นเรื่องการทุจริต ควรไต่สวนพยานเพิ่มเติมให้ได้ความว่า โครงการรับจำนำข้าวที่ยืนยันว่ามีการทุจริตนั้น พบการทุจริตในขั้นตอนใด และมีการทุจริตอย่างไร นอกจากนั้นมีการกล่าวอ้างถึงรายงานวิจัยโครงการนโยบายข้าวของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือของ TDRI นะครับ ว่าโครงการดังกล่าวมีการทุจริตและมีความเสียหายจำนวนมาก แต่ในสำนวนการไต่สวนปรากฏว่ามีเพียงหน้าปกรายงานวิจัยเท่านั้น ดังนั้น จึงขอให้ไปรวบรวมรายงานวิจัยทั้งฉบับเป็นพยานหลักฐานในสำนวนการไต่สวนให้สมบูรณ์ด้วย โดยสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีหนังสือแจ้งข้อไม่สมบูรณ์ไปยังคณะกรรมการปปช.แล้วในวันนี้นะครับ และ สำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้มีคำสั่งตั้งผู้แทนอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ เป็นคณะทำงานร่วมกับผู้แทน ฝ่ายคณะกรรมการปปช.เพื่อพิจารณาหลักฐานที่ไม่สมบูรณ์และรวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์ขึ้น เพื่อหาข้อยุติเกี่ยวกับการฟ้องคดีต่อไป